หลังจากมีรายงานรัสเซียส่งน้ำมันและถ่านหินไปยังอินเดียและจีนมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงฤดูร้อนเมื่อเทียบกับต้นปี จังหวะที่รัสเซียหยุดส่งพลังงานไปยังประเทศในยุโรปที่พึ่งพาพลังงานของรัสเซียมานาน หลังยุโรปคว่ำบาตรรัสเซียในกรณีสงครามยูเครน ข้อมูลจากรัฐบาลอินเดียระบุว่าไตรมาสแรกปีนี้ เศรษฐกิจอินเดียหรือ GDP เติบโตขึ้น 13.5% รายงานจาก Morgan Stanley คาดว่าในปี 2022 อัตรา GDP ทางเศรษฐกิจของอินเดียทั้งปีจะเติบโตเฉลี่ย 9.2% ส่วนปี 2023 จะเติบโต 7% จากฐานข้อมูล IMF เดือนมีนาคมที่ผ่านมา มีมูลค่าราวที่ 854,700 ล้านดอลลาร์ ส่วนสหราชอาณาจักรมีมูลค่าต่ำกว่าคือ 816,000 ล้านดอลลาร์ ค่าเงินปอนด์ร่วงอ่อนค่าลง 8% เมื่อเทียบกับรูปี อินเดียในปีนี้ทำให้อินเดียกลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับ 5 ของโลก แซงหน้าสหราชอาณาจักรซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาณานิคม และคาดว่าอินเดียจะเติบโตเร็วที่สุดในเอเชียในปี 2022 ถึง 2023 โดยมีส่วนสนับสนุน 28% ของการเติบโตในระดับภูมิภาค และ 22% ทั่วโลก ผู้นำอินเดียเผยเคล็ดลับว่าที่อัตราเงินเฟ้อไม่สูงมากก็เพราะพึ่งพาน้ำมันและก๊าซราคาถูกของรัสเซีย ข้อมูลที่แข็งแกร่งนี้เพิ่มความเชื่อมั่นว่าอินเดียอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการส่งมอบ supply ในประเทศ ซึ่งจะมีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากความอ่อนแอของการเติบโตของตลาดในประเทศที่พัฒนาแล้ว และเศรษฐกิจอินเดียจะแทรกซึมเข้าไปในความต้องการสินค้าภายนอกของเอเชีย ขณะที่เศรษฐกิจอินเดียคาดว่าจะเติบโตในอัตรามากกว่า 7% ในปีนี้ ล่าสุดสื่อต่างประเทศรายงานว่า สหรัฐกำลังเจรจากับอินเดียอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการพึ่งพาอาวุธและพลังงานของรัสเซีย เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ตามรายงานของ CNN อินเดียพึ่งพารัสเซียอย่างหนักและนั่นเป็นสิ่งที่พวกเขาทำกับตัวเองมาตลอด 40 ปี เริ่มจากกองทัพและจากนั้นก็พึ่งพาพลังงาน เจ้าหน้าที่ที่ไม่เปิดเผยชื่อกล่าวกับนักข่าวในนิวยอร์ก ดังนั้นเราจึงได้พูดคุยอย่างลึกซึ้งกับอินเดียเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่ว่าเราต้องการช่วยให้พวกเขามีทางเลือกในการกระจายความหลากหลายที่นี่เขากล่าวเสริม แม้จะมีแรงกดดันจากสหรัฐแต่อินเดียก็ยังลังเลที่จะเข้าร่วมการคว่ำบาตรทางตะวันตกต่อรัสเซียทำให้ความมั่นคงด้านพลังงานภายในประเทศอยู่เหนือความตึงเครียดทางการเมือง ในทางกลับกันผู้ใช้พลังงานรายใหญ่อันดับ 3 ของโลกได้เพิ่มการซื้อน้ำมันรัสเซียลดราคาตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิเมื่อต้นเดือนนี้รัฐมนตรีกระทรวงปิโตรเลียมของอินเดียฮาดิป สิงห์ปุริ กล่าวกับ CNBC ว่าประเทศนี้จะยังคงซื้อน้ำมันรัสเซียต่อไปท่ามกลางแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นจากตะวันตก การค้าระหว่าง moscow และนิวเดลีเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวในปีนี้ ทั้งสองประเทศกำลังดำเนินการตามมาตรการทวิภาคี เพื่อขยายการใช้สกุลเงินประจำชาติ เงินรูเบิลและรูปี ในการชำระบัญชีร่วมกัน การเจรจายังอยู่ระหว่างดำเนินการเกี่ยวกับการยอมรับร่วมกันของบัตรชำระเงิน เมอร์ ของรัสเซีย และรูเพของอินเดีย ตลอดจนตัวเลือกในการใช้บริการโอนเงินระหว่างธนาคารของกันและกัน Unified Payment Interface หรือ UPI ของอินเดีย และ SPFS ซึ่งเป็นทางเลือกของรัสเซียแทน SWIFT